สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฐิตินันท์ การเดชนะคะเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดทองสุทธาราม เป็นผู้ประสานเครือข่ายโรงเรียน เครือข่ายที่ เก้า โรงเรียนในสำนักงานเขตบางซื่อนะคะ วันนี้นะคะเครือข่ายของเราก็มีการจัดอบรมคุณครูนะคะ ในในเครือข่ายทั้งหมด เจ็ด โรงเรียน หัวข้อในการอบรมวันนี้ก็คือนวัตกรรมทางการศึกษานะคะทางเครือข่ายเนี่ยก็หวังว่าการอบรมครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่ การจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ ActiveLearning นะคะ ซึ่ง ActiveLearning เนี่ยมันก็เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ เมื่อเด็กๆลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยเขาก็จะได้ใช้กระบวนการคิด ซึ่งกระบวนการคิดตรงนี้มันก็จะนำไปสู่ทักษะกระบวนการต่างๆ ซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถนำความรู้กระบวนการเหล่านี้ที่เขาได้จากการเรียนการเรียนสอนผ่านกระบวนการ ActiveLearning เนี่ยไปต่อยอดนะคะ ไปต่อยอดในด้านอาชีพนะคะ หรือไปต่อยอดในด้านเข้าศึกษาต่อใน ในสถาบันที่สูงขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมการศึกษา ซึ่งในสภาวะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคือการเรียนการสอนของเด็กเนี่ยมันก็เรียนออนไลน์ พอเรียนออนไลน์ปุ๊บเนี่ยบางทีเด็กอ่ะ การสื่อสารกับคุณครูเขาก็จะมันมันเหมือนสื่อสารทางเดียว พอสื่อสารทางเดียวปุ๊บเนี่ยการโต้ตอบมันไม่มีกลับมา เด็กก็จะเรียนรู้ คือถามว่าเรียนรู้ได้ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันจะไม่ได้เลย แต่ว่าพอถ้าแต่ถ้าเป็นลักษณะเหมือนว่าเอาเกมเข้ามาเข้ามาแทนที่จะแบบครูใส่แต่เนื้อหาเนื้อหา แต่ว่าเอาเนื้อหาเนี่ยมามาปรับเปลี่ยนให้เป็นเกมการศึกษาเข้าไปเอ่อเข้าไปมันจะทำให้เด็กเนี่ยอยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเด็กเขาสนุกเพื่อจะติดตามไปเรื่อยๆ เกมการศึกษาเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดได้นะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยทั้งเจ็ดโรงเรียนเนี่ยก็ จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะคะจากการอบรมในวันนี้เนี่ยไปต่อยอดสู่การพัฒนาการเรียนรู้ของเราให้ประสบตามเป้าหมายที่ทั้งเจ็ดโรงเรียนได้วางไว้ค่ะ